ที่รัก
รูปกันให้ดูเลย
ไม่ลงแบบน้องเหรอ
นี่ เห็นไหม
ฮะ
ไม่ลงหรอก
โอ้ยติดห่วงสวยไง ลงเลย
ไม่ได้ตี
ลงเลยลงเลย
เฮ้ยลงเลยพี่มาเลย
คลิปอินุ้ยไม่เห็นลงเลยทาบีบีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ทา
ทาบีบีหรือเปล่า
ลงเลย เห็นไหมน้องยังกล้า
เออ
cushion ลงแล้วบีบีก็ต้องเอ็น อินุ้ยก็ต้องลง
เออทาบีบีหรือเปล่าอ่ะ เออ
เกือบเสีย เกือบเสีย
เนี่ยเขาบอกแล้วเขาไม่ได้ห่วงสวยเธอก็ว่าแต่เขาห่วงสวย
เอาในล้างนี้ล้างนี้หัวใจอินุ้ยดิ
เขาบอกว่าถ้าบีบีล่างล่างดู
นี่
เอาขี้โคลนมาเอาขี้โคลนมากดเลยเอาขี้โคลนมาโปะเลยเขาว่าให้บีบีให้บีบีอีดีบอก
เอาถูลงไปปานคัดสปามาเนี่ย
สปาผิวนี่
ที่รัก เอออย่างนี้หน่อยสิ
ใช่ด้วยนะคะทุกคนคะวันนี้เพื่อนๆให้ลงน้ำค่ะ วันนี้ต้องเอาไปใช้ก่อนสงกรานต์นะผิวจะได้แบบขาวออร่าทันสงกรานต์นะคะ
ไม่ แล้วก็เอาโคลนใส่หน้าเหมือนนิลาหน่อยเร็ว
เออเอาหน้า
เอ้ยกล้าหรือเปล่าล่ะ กล้าหรือเปล่า
เอานะ
เออ
สายตาแบบที่เราก็หยอกแรง
เออ